Walk with God โดยคริสตจักร พระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว ตัวเก่าตายทุกวัน หนึ่งโครินธ์บทที่สิบห้าข้อที่สามสิบเอ็ด พี่น้องทั้งหลาย ข้าพเจ้าตายทุกวัน ข้าพเจ้าขอยืนยันโดยความภูมิใจในพวกท่าน ที่ข้าพเจ้ามีในพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา กางเขนเป็นคำตอบและจุดจบของทุกการงานของเนื้อหนังและความบาป ความอิจฉา ความโกรธ ความเห็นแก่ตัว ความขี้เกียจ ก็เป็นหนึ่งของการงานเนื้อหนัง เมื่อเนื้อหนังถูกตรึงที่กางเขน เนื้อหนังของเราก็ตายจากความบาปแล้ว ดังนั้น ทุกครั้งที่เรากลับใจใหม่ และยอมรับชีวิตตรึงที่กางเขน เราก็ตายทุกวัน ความบาปจึงไม่มีกำลังควบคุมชีวิตของเราได้อีกต่อไป แต่ชีวิตพระคริสต์ควบคุมอยู่ในชีวิตของเรา ผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ความรัก ความปลาบปลื้มใจ สันติสุข ความอดกลั้นใจ ความปราณี ความดี ความซื่อสัตย์ ความสุภาพอ่อนน้อม การรู้จักบังคับตน จึงปรากฏในชีวิตของเรา วันนี้พระเจ้าต้องการให้เราตรึงเนื้อหนังของเราที่กางเขนทุกวัน เพื่อชีวิตแห่งพระพรจะอยู่ในเรา ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะครับ